กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสู่หม่องสู่บ่อน สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าเนาะ ปี้ก็ได้มาเฮือนพ่อใหญ่จอยเนาะ มาเบิ่ง บ่มาหม่องมาเบิ่งเพิ่นอัดเฟืองเนาะ คันได้เคิ่งต่อเคิ่งเลยเนาะพ่อใหญ่จอย สมมุติว่าได้ 100 นี่ เขาก็ได้ 50 เนาะ
100 คนละ 50
เออ ฮะ เขาแก่เมือเลย ไผมาแก่เจ้า รถไถน่ะ วานนี่เขามาอัดแต่วานนี่บ่ เออ
ของโตได้จักสอบ
เอา 80 เออ
เดียวบ่
แม่น นี่หาจักเท่าไหร่ซะ เออ เจ้าเมือเท่าไหร่ก่อน หา 30 เออ ป๊อ ดางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่หมอเพิ่น
เอามาเฮ็ดแนวนะบ่าวก๊อปปี้
พ่อใหญ่จอยอยากให้เอานะพี่หมอมาเฮ็ดแนว โอ้ บ่อยากเอาปานใดแล้ว พาไปเบิ่งเพิ่นอัดไป ก๊อปปี้ก็ใส่ไปอัดของก๊อปปี้คือกันเนาะ เคิ่งต่อเคิ่งเพิ่นว่า เออ ว่าเครื่องอัดเฟืองทุกคน เฟืองมันอยากดำเลยเนาะ มัดคนเดียวเลยบ่นี่นะ เออ เหมือนมัดคนเดียวเลยทุกคนเลย กี้ก๊อปปี้ก็เคยไปเฮ็ดอยู่ หากบ่ได้แบบนี้ เออ ปกติก๊อปปี้สิฮุบใส่ฮุบใส่เลย ของเฮาน่ะ เป็นเครื่องใหญ่เนาะอันนี้เนาะ โอ้ย ควัน เออ เครื่องรถจักร 15 แฮง มาเบิ่งก้อนเฟืองเลยทุกคน ป๊าโธ่ อัดเอามันจั่งเมี้ยนง่ายทุกคนเอ้ย ก๊อปปี้ก็สิอัดคือกันกับเฟืองเลย ก๊อปปี้นะ อัดไว้มันจั่งเมี้ยนง่าย เวลาฝนตกมันจั่งเมี้ยนให้งัว คันเฮาสิบ่อัดผัด เวลาฝนมาฮำผัดอันนั้น เวลาฝนตกฮำมันผัดสิดำ เออ เจ้าเฮ็ดเบิดมื้อเลย <laughs> โอ้ย ทุกคนเอ้ย ลงมานี่คือคนฮู้จักกันอยู่ เขาไอ้ทุ่ง อ๋อ สามคนเนาะ ปกติเพิ่นสิอัดสองคน สี่คน งานก๊อปปี้ไปน่ะ ห้าคน สี่คนไปนะ ส่วนเขาเจ้าไปสามคนเนาะ อัดปันกันพอลุ้นอยู่ ว่ากองขี้แกบ นี่เป็นนาใต้ของพ่อใหญ่จอย โอ้ย ลมแฮงอีหลีว่ะ ลมแฮงอีหลีเนาะ ลมแฮงอีหลีทุกคนเอ้ย ลมจนเว้าสิบ่ได้ยิน บ่จัก น้องไม้อันนี้เนาะ เจ้าคือบอกเขากำลังว่าง เขามาสามคนอยู่บ่ลุง
สามคนเขานี่แหละ
อ๋อ อัดปันกัน ไผเป็นคนยัดเฟืองน่ะวะ
ลูกเป็ดแดง
เออ บักเป็ดบ่ เออ เออ ย่าเป็ดจะพอ เพราะยังว่าน่ะอยู่ บ่จื่อแล้วเนาะ ลูกผู้เสี่ยวเด้อทุกคน ผู้ยัดเฟืองเสื้อเขียวๆน่ะ เฮาบ่จื่อหมอ หมอใส่หน้าใส่ตา เออ เออ ทีมงานยะล่ะ ทีมงานเขาไม่ลัดนี่แต่ว่า กูเคยเขาไม่ลัดเด้เนาะ จะพาเขาไปอัดของเขาเลยเด้อ ของบ่าวเหลือก็สิอัดคือกัน โอ้ คะแนนของเฮามื้ออื่นพุ้นคะแนนนี่ เขามาตอนค่ำบ่สะวานนี่นะ โอ้ มื้อนี้คือลมแท้วะ เขาใช้นี่ไปใช้มื้อนี้นะ เออ ส่งเพิ่นไปสวรรค์เนาะ โอ้ ลมแฮงเลยทุกคนเอ้ย เอาไก่น่ะซ้อมเบิ่ง โอ้ บ่เป็นตา มื้อแลงจะเอาไปปล่อย เออ เออ เบิ่งเอาวิธีทุกคนเอ้ย วิธีบ้านนอกอัดเฟืองก็สิประมาณนี้ บ่คือรถใช้เครื่องอันน่ะอัดเด้ ใช้เครื่องอันน่ะอัดมันสิคักกว่านี้ เพราะทุกคน เฮาก็สิพาน้องไม้เมือซื้อผายก่อน
นี่ก็บ่าวก๊อปปี้ก็สิได้พาน้องไม้ไปซื้อผายแล้วเนาะ ไปซื้อผายมาให้แม่เฒ่า จักผายเพิ่นสิต่ำผ้าห่มบ่ บ่าวก๊อปปี้ก็เลยสิพาไป บ่าวก๊อปปี้ว่างก็เลยสิพาน้องไม้ไป เอ้ย จักบ่าวก๊อปปี้เบิดเห็นจ้า เห็นหยังเด้
ภาพบรรยากาศไปตอนลมแดด
บ่มีแดด เมื่อวานนี่บ่มีแดดจักทีเลยเนาะ มื้อนี้ก็คือกัน มีแดดน้อยๆ ซะ หนาว หนาวแบบของแท้เลยได้บัดนี้
แม่น
มันบ่ได้หนาวเล่นๆ แล้วนะ อันในกล้องบ่าวก๊อปปี้ก็สิมีเสียงลมรบกวนก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันลมแฮงอีหลี ยืนถ่ายนั่งถ่ายก็ลม มันอยู่ในช่วงยามหนาว ว่าน้อยๆ บ่าวก๊อปปี้เขาจะฮอดขัวเรียบร้อย จักหน่อยก็ฮอด เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันตอนฮอดร้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ ร้านค้าบ้านเฮาสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกัน ป๊าด ถึงใช้ลมที่หกคนใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่มีรถก็มีแต่ฝุ่น ไคนะมันพัดไปทางหน้า หรือมันพัดไปทางใดวะ ขี้ฝุ่นลมที่หกฝุ่น รถใหญ่ก็มาหับเอามันเลยทางหน้าเลย มีแต่ขุม ก็ใครที่นอน อยากได้เด้เนาะ ฮอดร้านค้าเป็นอันที่เรียบร้อย
พาน้องไม้มาซื้ออันนี้เนาะ เอาตามายัง เออ พาน้องไม้มาซื้อ จักซื้อหยังบ่จักดอก พาน้องไม้มาซื้อฝ้าย สีใด
จักสีแบบเพิร์ด เขาว่าจักสีหยังดอก
จักสีหยังดอกเขาว่า
นี่ นี่ สีนี่ เพิร์ด เขาเจ้าอะ เจ้าเขียนมาให้ เฮาต้องมี มันแน่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะ มีอยู่บ่สีแบบเพิร์ดแบบเพชรนี่ สีหยังเนาะนี่
สีแบบใด สีแบบเพิร์ด
นี่ ตัวเขาเขียนเพิร์ดนี่เด้
เขาเขียนไว้
แม่
เอามาถามแล้วด้วยนี่นะ
เขาก็บ่ฮู้ดอก
สีแบบเพิร์ด ยังสีแบบเพิร์ด
สีฟ้าๆ อันนี้
มีบ่
สีฟ้าก็บ่แม่นเบอร์ 20 แล้วก็เขียนเพิร์ดใส่
สีแบบเพิร์ด อุกใจแล้ว
สีข้ามมันก็เป็นสีเพิร์ด
นี่เขาเอา
สี
สีฟ้า ไม่ใช่สีฟ้า มีอยู่บ่
ปู้ มืดคือเลย ป๊าด อารมณ์เหมือนเลยเนาะ เออ สีแบบเพิร์ดแหละนี่นะ เออ
เขาขายได้ตอนอะไรก่อน อันเงินกีบเด้
6,000
แม่นกันบ่ บ่
6,000 ทุกคนเอ้ย ถ้าเป็นอันนั้นก็ 20 บาท
20 บาท 20 บาท
แม่น
สีฟ้า เอาเสียนแม่นสีฟ้า
ของคือของขายหลายเลยทุกคนเลย ร้านเพิ่น
จักอันเนาะ
ก็มีเงินใบกีบ
ได้เงินใบกีบฝากมานั่น
ฝากไว้ก็บ่ฝากทุกคน ฝากแต่ก๊อปปี้จักเป็นหยัง อุกใจเลย
6,000 เพราะว่าคนอื่นเขาซื้อบ่เป็นก็เลยต้องฝากซื้อเนาะ ถ้าซื้อให้ก็บ่เป็นหยัง จักพัน สอง สอง สี่
คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้นะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดี